วิธีเช็คนะคะว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรดีนะ ข้อที่หนึ่งนะ คุณเอาประสบการณ์เดิมๆของคุณก็ได้ค่ะว่า คุณเคยทำอะไรมา ไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานบัญชี เป็นวิศวกร เป็นสถาปนิก เป็นพ่อค้าแม่ค้าอะไรก็ได้ที่คุณเคยทำมา เพราะว่ามันเอาไปต่อยอดได้หมดนะ สอง คุณทำอะไรแล้วนะ คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุข หรือทำมันได้เรื่อยๆ ทำมันบ่อยๆ ได้โดยที่คุณไม่รู้สึกอึดอัดที่จะทำกับมัน ยกตัวอย่างเช่น วันนี้คุณอาจจะชอบปลูกต้นไม้ อยู่กับมันได้ทั้งวัน หรือคุณอาจจะชอบเล่นเกมก็ได้นะ หรือ หรือคุณอาจจะแบบชอบพูด ชอบสอน ชอบทำกิจกรรม ทำได้ทั้งวันไม่มีเบื่อ อันนี้คือความสุขของคุณ แล้วข้อที่สาม อันนี้สำคัญ วิธีง่ายๆนะ ใครที่เป็นคนรอบตัวคุณนะ เพื่อน พ่อแม่พี่น้อง หรือเพื่อนร่วมงานก็ได้ ชอบมาถามเรื่องนั้นคุณบ่อยๆ ถามคุณอยู่ประจำว่า เอ้ย เรื่องนี้ทำยังไง เรื่องนี้ทำยังไง เรื่องนู้นทำยังไง ไอ้สามข้อเนี้ยถ้าคุณเอามารวมกันเมื่อไหร่นะ คุณจะรู้เลยว่าคุณเหมาะกับอาชีพอะไร คุณอาจจะกลายเป็นคนที่ชอบสอน กลายเป็นคนที่ชอบทำกิจกรรม กลายเป็นคน เอ่อ ชอบที่จะไปเจรจาต่อรองก็ได้ หรือเพื่อนคนไหนที่แบบ มีอะไรให้คุณให้ต้องไปเจรจาต่อรอง มาเรียกคุณไปตลอดอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นเวนึงที่คุณจะรู้ตัวว่า อ๋อ ฉันน่ะชอบแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย สามข้อนี้นะ จากที่ฟังประวัติคุณปุ๊กไปแล้วใช่ไหม สามข้อนี้ อะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณตรงกับ สาม ข้อนี้มั่ง ลิสต์มา แล้วคุณเอามา merge ดู รับรองค่ะว่าพอมัน merge แล้วใช่ไหม คุณจะรู้ว่า เอ้ย ธุรกิจอะไรนะที่มันเหมาะกับเรา ธุรกิจอะไรบ้างที่มันจะทำให้เราเนี่ยก้าวกระโดดไปในปี สองพันยี่สิบสาม ได้บ้างนะ คุณลองไปทบทวนดูนะคะ แล้วคุณจะได้คำตอบ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ